นี่ครับคือผมเพิ่งได้ออกซิเจนตัวใหม่มาผมจะมีสายสีดำเป็นสายยางนะครับผมแบบนี้กับสายสีขาว นี่แบบนี้เลยมีสองสีอ่านี่ครับคือผมเปิดเบาสุดแล้วนะนี่ถ้าเกิดเปิดแรงสุดนี่ นี่ครับเสียงเป็นอย่างนี้เลย นี่ผมเปิดเบาสุดครับอันนี้อันแรกออกดีเห็นไหมครับแรงมากอันนี้ก็เห็นไหมครับ แรงเหมือนกันครับอันนี้ สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะทำการต่อออกซิเจนให้น้องปลาในห้องผมทั้งหมดนี่เลยครับคลิปที่ผ่านๆมาครับผมผมอาจจะบอกว่าห้องนี้คือไม่ใช้ออกซิเจนในการเลี้ยงเลยใช่ไหมครับผมแต่ว่าวันนี้ครับผมจะเปลี่ยนมาใช้ออกซิเจนในการเลี้ยงแล้วครับผมเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับผมนี่ครับคือผมเพิ่งได้ออกซิเจนตัวใหม่มาผมตัวนี้เป็นตัวของที่ทำงานป๊าป๊าผมของญาติๆนี่แหละเขาไม่ได้ใช้แล้วป๊าป๊าเลยเอามาซ่อมแล้วก็เอามาให้ผมใช้ใหม่ทุกคนดูตาดิตาแม่งเหมือนตาเบนซ์เลยผมไม่รู้ตาอะไรนะแต่แบบว่าแม่งโคตรสวยอะสีเหลืองนี่แล้วมันมีทั้งหมดสี่รูครับผมหนึ่ง สองเห็นปะ แล้วก็สาม สี่ผมลองเปิดแล้วเสียงค่อนข้างดังครับผมแล้วก็เปิดปรับสวิตช์ได้นี่ปรับโหมดได้มีปิดมีกลางมีแรงครับคือผมว่ามันน่าจะแรงมากอยู่มันน่าจะเพียงพอสำหรับผมใช้ทั้งหมดสิบหัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกใช่ปะเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดประมาณสิบถึงสิบเอ็ดหัวผมทั้งหมดผมคิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วผมก็ได้ทำการนี่ครับ ซื้อสายมาเรียบร้อยแล้วจะมีสายสีดำเป็นสายยางนะครับผมแบบนี้กับสายสีขาว นี่แบบนี้เลยมีสองสีข้างนอกของผมอ่ะใช้เป็นสายสีขาวหมดแต่ผมกะว่า ข้างในก็อาจจะใช้เป็นสีขาวหมดครับเพราะว่ามันจะได้สวยงามเหมือนกันทางบ้านสีดำนี่อาจจะเก็บไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดสีขาวไม่พอผมก็อาจจะใช้สีดำปนๆไปครับก็เดี๋ยวผมจะทำการ ตัดสายก่อนเลยแล้วกันสายนี้ก่อนเลยมาแต่ผมต้องวัดก่อนว่าผมอ่ะจะเอาไอ้ตัว ไอ้นี่ไว้ตรงไหนตัวที่แบบเครื่องปั๊มเนี่ยเพราะว่ามันจะได้แบบเออเราจะได้กะสายถูกเพราะว่าสายมันแค่นี้ครับสายมันไม่ค่อยยาวมากเว้ยแล้วก็ตรงนั้นคือเป็นจุดต่อไฟของผมเดี๋ยวผมลองไปต่อมาก่อนว่ามันเท่าไหน คือตอนนี้ผมลองไปต่อแล้วครับคือสายมันสั้นมากเว้ยคือตอนเนี้ยนี่อยู่ได้แค่นี้ครับไม่ดูนี่คือมันอยู่ได้ตรงนั้นเว้ยคือถ้าเกิดผมอาจจะต่อจากตรงนั้นใช่ปะมาถึงตรงฝั่งนี้แม่งไกลอยู่นะเออมันไกลอยู่ คราวนี้ผมก็คิดว่าผมอาจจะต้องหาปลั๊กพ่วงสักตัวว่ะเอาให้มันแบบว่าอยู่แถวบริเวณนี้นะผมจะได้แบบกระจายสายง่ายๆเพราะว่ามันมีตั้งสี่หัวเว้ยถ้าเกิดหัวได้หัวหนึ่งอ่ะเราไม่ใช้ใช่ป่ะลมก็ออกฟรีหรือว่าผมอาจจะต้องแบบเอาสองสายอย่างเงี้ยเล็กๆใช่ป่ะมาเสียบกันแล้วก็เสียบเป็นสามหัวแล้วค่อยต่อเป็นหัวเดียวอย่างเงี้ยก็ได้เออเดี๋ยวผมลองดูก่อนว่าแบบไหนลมมันดีเดี๋ยวผมขอไปหยิบไอ้พวกหัวก่อนดีกว่า ไม่มีว่ะไอ้พวกตัวแบบหัวเชื่อมมาหมดเว้ยเออผมไม่มีแล้วผมก็ต้องใช้เป็นแบบไอ้นี่เลยแล้วก็ต่อเข้าไปเลยต้องใช้ไอ้ตรงนี้เข้า นี่โอเคเออใช้สายเข้าแบบนี้อ่ะนี่ได้แล้วครับเอาสายเข้าเลยแต่ว่าไอ้สายเนี่ยต้องยาวมากเว้ยเพราะว่าผมไม่มีปลั๊กพ่วงตอนนี้แล้วก็ปลั๊กมันอยู่ไกลมันอยู่ฝั่งนู้นกับฝั่งนู้นที่ผมให้ทุกคนดูนะ อืม ต้องใช้สายยาวมากเดี๋ยวผมอาจจะใช้เป็นสีดำก่อนดีกว่าใช้สีดำเฮ้ย มันไม่ได้ว่ะมันต้องใช้สีเดียวนะเออผมต้องใช้สีเดียวถ้างั้นสายพวกนี้ต้องยาวมากก็คือฝั่งเนี้ยตรงสั้นเนี่ยผมจะใช้สั้นๆก่อนเพื่อเอาไว้ใช้น้องปลาตรงนี้ ไอโซนด้านเนี้ยผมจะใช้สั้นๆนะแต่อีกโซนด้านหนึ่งผมจะยาวมากโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาตัดกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมวัดขนาดก่อนมาแต่ทุกคนอาจจะแบบมองมองไม่เห็นนะแบบวัดขนงขนาดอะไรเงี้ยเพราะว่ามุมมันได้แค่นี้มันไม่มีใครถ่ายให้ผมแล้วว่าอาจจะแบบกดหัวลงได้นิดนึง ปึ๊บ โอเคประมาณนี้นี่สายสีขาวแบบนี้เลยปึ๊บถ้ามันห้อยมานี่สักประมาณนี้ผมคิดว่าประมาณนี้กำลังโอเคครับมา ชึบ อ่าได้มาแล้วหนึ่งมีอันนี้อีกหนึ่ง เฮ้ยเกือบเท่ากันว่ะ อันนี้อันนี้แม่งยาวกว่านิดนึงว่ะตัดมั่วเนี่ยโอเค เราต้องแบบนี้อีกนะเพราะว่า อ่าอันนี้คือใช้สำหรับถังใหญ่เพื่อให้มันจมลงไปลึกๆครับ แต่จริงๆให้มันลอยก็ได้แหละแต่ผมชอบแบบให้มันจมลงไปไงไม่ชอบมันลอยมากอ่ะโอเคได้มาแล้วสองสายนะ อันนี้ก็สองสายนี้คือผมตัดไปอยู่แล้วไปใช้ข้างนอกคือผมวัดเท่ากัน นี่มีสองสาย คือตอนนี้เราได้มาทั้งหมดสี่สายแล้วแต่ว่าไอตัวอีกสองสายเนี่ยสองทางเนี่ยมันต้องต่อมาตรงฝั่งนี้ซึ่งยาวมาก ยาวจริงโอ้ ถ้าเกิดสายนี้หมดเส้นเลยได้ปะวะปึ๊บ ผมต้องโยนก่อน โอ้โหขนาดหมดเส้นยังไม่ถึงอ่ะเพราะว่าแม่งไกลจัดว่ะ ไกลมากต้องต่อสองหัวเออแต่จริงๆผมต่อสองเส้นก็ได้นะแล้วก็เสียบอันนี้เอานะเสียบอันนี้เอาแล้วก็ต่อสองเส้นเออได้อยู่ว่ะโหแต่มันต้องใช้สายเยอะมากไม่น่าพอว่ะผมต้องใช้ปนกับสีดำด้วยเนี่ยโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมจะลองต่อเลยมาอันดับแรกเสียบปลั๊กก่อนเลยครับ ไอตัวนี้มันไม่มีปิดว่ะคือตอนแรกผมคิดว่าล่างสุดคือปิดไปล่างสุดแม่งคือเปิดเบา เปิดสุดนี่คือแรงสุดนี่แบบนี้ ผมรีมันก่อนแล้วกันเอาพวกนี้ลองลงก่อนปึ๊บคือผมจะเอาด้านเนี้ยด้านไกลอ่ะไปไปตู้ไก่นะผมเอาจะเอาด้านนี้มาใส่ในพวกนี้ของฟรีได้มาก็ใช้ โอเคเสียบให้แน่นที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ มันจะได้แบบ safe สุดๆโอเคสายยาว สายยาวนี่ผมจะลงสองอันนั้นนะครับอันนี้สายสั้น แต่ว่าจริงๆมันก็ไม่เกี่ยวหรอกเพราะว่าเดี๋ยวไงผมก็ต้องไปแยกหัวอยู่ดีอะ เออจริงๆเราทำเป็นหัวเดียวแล้วก็ได้แล้วก็มีตัวแยกอย่างที่เขาขายกันอะแต่ว่าเขาออกมาหนึ่งสองเนี่ยแล้วก็แยกออกเป็นสี่ห้าหก ถ้าอย่างนี้ต้องใช้ตัวเชื่อมเยอะโอเคประมาณนี้ ป้าแล้วผมตั้งตรงนี้นะให้มันแบบ หลบๆน้ำหน่อยแล้วก็ถึงว่าวะ ถึง คือตอนนี้ผมมีแต่แบบสี่หัวเว้ยแบบไอแบบสองหัวสามหัวที่มีสวิตช์เปิดปิดอะแม่งหมดว่ะเออผมต้องไปหาซื้อเพิ่มแต่ถ้าเกิดผมใช้แบบนี้แม่งจะออกมาสี่รูผมต้องเสียบสี่สายอะ จริงๆมันก็ได้อยู่นะสำหรับสำหรับอันนี้แต่มันก็ไม่คุ้มเลยผมต้องใช้ตัวเปิดปิดคุ้มกว่าคิดออกแล้วผมก็นี่เอาทั้งสองหัวมาเสียบในพวกนี้แม่งเลยแล้วก็เหลือสองรูใช่ป่ะให้มันออกแล้วค่อยต่อแยกไปอีก เออฉลาดจริงๆว่ะกู สุดใช่ป่ะเห็นได้มาอย่างนี้เว้ยผมค่อยเอานี้แยกลงไป โอ้โหอย่างเฉียบอันนี้ได้หนึ่งผมออกสามนี้เลยใช่ปะออกสามนี้ได้เลยแต่ว่าตรงนี้มันก็จะเหลือว่างรูหนึ่ง ซึ่งตอนนี้มันจะเหลือว่างทั้งหมดสามรูหัวต่อเราไม่พอเว้ยถ้าเอาสายนี้นะแล้วผมก็ลากไปนู่น สายพอปะวะ โอเคลองดูครับมา อันนี้ทำแบบดิบๆเลยนะดิบเลย สองสายจริงๆอ่ะถ้าเกิดตรงนี้มันเชื่อมมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็ไปต่อตรงนู้นผมว่าน่าจะดีกว่าปะวะ เฮ้ยแต่มันก็ต้องเปลืองสองสายคือเราต้องใช้สายเล็กไว้ตรงนี้หรือไม่ก็ใช้สายยาวเดินไปนู่นแต่ว่าสายมันฟึบ ก็ได้อยู่นะสามตู้นั้นได้อยู่โอเคเดี๋ยวไปดูสามตู้นั้นกันต่อมาสามตู้นี้สำคัญเพราะว่ามันจะได้แบบแข็งแรงแข็งแรงหน่อยเจ้าพวกลูกปลาผมเนี่ยจริงๆมันยาวอยู่นะเว้ยสมมติถ้าเกิดผมต่อไปฝั่งนี้ก็ได้อยู่นะ ใช่ป่ะเพราะมันต้องต่อสองสายนะแล้วก็สายนี้สายหนึ่งครับ ผมต่อล่างมานี่ก่อนแล้วเดี๋ยวก็แยกสามหัวเหมือนเดิมเฮ้ยตอนนี้ผมได้สองเส้นแล้วนะความยาวมันพอกันครับคือเส้นหนึ่งเนี่ยผมจะใช้แยกสามมันอย่างนี้นะตัวแยกผมมีพอวะเมื่อกี้เอามาสามตัวนี่วะเห็นไหมวะปึ๊บมันจะเหลืออีกสองสามหัวก็พอดีสามตู้แหลมเลย แล้วก็หัวนี่มีหัวหนึ่งซึ่งตรงนี้ผมมีสี่ตู้นะแต่ก็ได้อยู่ เดี๋ยวค่อยแยกไปอีกทีนี่ปึ๊บเหลือสามเสร็จแล้วคราวนี้สายหมดแล้ว ผมต้องใช้สายสีดำ ไงต้องใช้อันนี้ที่ผมซื้อมาสิบเมตรแล้วเนี่ยห้าสิบบาทครับ ก็ถือว่าราคาไม่ถูกไม่แพงนะ ราคามาตรฐาน ผมลองวัดก่อนสมมติถ้าเกิดสายเอาถ้ามันอย่างนี้ไม่ได้ถ้าเกิดภาพไปอย่างนี้แล้วก็สายลงไปเลย ดีป่ะจะได้สายสั้นๆเอออย่างนี้ได้แต่ก่อนอื่นผมต้องวัดอันนี้ให้ถูกก่อนนะว่าจะวางตรงไหนถ้าเกิดผมวางต่ำอะออกซิเจนอะมันจะขึ้นไปยากเว้ยต้องวางสูงแล้วก็ไอตัวตัวปล่อยต้องวางสูงเดี๋ยวผมค่อยหาเก้าอี้มาวาง ถ้างั้นผมต้องวางแถวนี้ ว่าจะวางแถวนี้นะโอเค แล้วก็แยกไปสามหัวโอเคถ้างั้นสายมันก็ไม่ต้องไม่ต้องยาวมากครับประมาณนี้กะเอาตาเปล่า อืมลองดูก่อนเผื่อไม่ได้ตัดมาสองสายแล้ว ลองเสียบกันเทกันเลยชึบ นี่นะหนึ่ง สอง โอเคแล้วอันนี้วางตรงกลางนะแล้วก็แยกมาสองอันนี้ได้นี่ อีกอันหนึ่งต้องยาวหน่อยครับเพราะว่าตู้มันไกล ไม่ต้องยาวมาก นี่เรียบร้อยสามหัวอาจจะดูไม่ค่อยสวยหน่อยแต่ว่ามันเน้นให้ปลาเขาแข็งแรงให้ปลามีออกซิเจนใช้ตลอดเวลาโอเคอ่าตอนนี้เรามีหนึ่งสายนะสายนี้แล้วผมก็ต่อตัวเชื่อมแล้วสามหัวแต่ว่ามันต้องเชื่อมอีกหนึ่งซึ่งไม่มีตัวเชื่อมแล้วอะมันต้องออกสี่เว้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยหามาซื้อเพิ่ม โอเคเดี๋ยวผมค่อยหามาซื้อเพิ่มเติมแล้วกันเอาประมาณนี้ก่อนเอาประมาณนี้ก่อนเอาแบบเน้นเน้นใช้งานตอนนี้ได้ก่อนเดี๋ยวผมค่อยหาซื้อเพิ่มนะครับแสดงว่าไอตัวตัวเนี้ยต้องยาวอยู่อืมหรือไม่งั้นผมก็ต้องลากลงมาตรงพื้นอย่างนี้เลยเนี่ยลากลงไปตรงพื้นใช่ไหมแล้วขึ้นมานี่ให้มันอยู่นี้เสร็จปุ๊บผมให้แยกออกมาดีป่ะเพื่อความสวยงามแต่ว่าแยกลำบากเว้ย อ๋อถ้าเกิดจะแยกผมก็ต้องใช้สายดำลากยาวมาเลยแล้วค่อยไปเปลี่ยนหัว เออใช่ผมใช้สายดำเนี่ยลากมาเลยดีกว่าแล้วผมค่อยมาแยกตรงนี้เออดีกว่าเว้ยเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องเสียบหลายหัวสายมาถึงนี่แล้วครับยาวจัด ให้สายมันอยู่กับพื้นนะทุกคนเพราะว่าเราได้ไม่เตะมันมานี่ เอาให้มันแบบหย่อนหย่อนหน่อยให้มันลากพื้นหน่อย ประมาณนี้นะว่า แล้วก็ค่อยเชื่อมเป็นหนึ่งสองสามโอเค work work มานี้ โอเค ติดขึ้นมาเงี้ยง่ายๆแล้วก็มาตัวเชื่อมเลยครับ ฟึบ ต่อไปก็ใช้สายขาวได้ละซึ่งอย่างเงี้ยจะดีกว่าเพราะว่าเราจะประหยัดสายขาวเว้ยสมมติถ้าเกิดมันจะต้องหย่อนเข้าไปก็ต้องเผื่อหย่อนนะสมมติมันหย่อนเข้าไปเท่านี้ เอามาเท่านี้แล้วกันมันจะได้ใช้แบบออกไม่เปลือง แล้วโผล่มาเท่านี้นะปึ๊บอ่ะประมาณเท่านี้ผมคิดว่านี่ เท่านี้นะครับ โอเค ลุยเลย หลอดแรก ได้อยู่อันที่สองเนี่ยมันก็ต้องยาวกว่าเดิมอีกครับเพราะว่า เพราะมันอยู่ไกลนะอืมต้องยาวกว่าเดิมอีก อ่ะสมมติว่าอันนี้เข้าไปปึ๊บนะ ปึ๊บสายเข้ามานี่ ลงมานี่โอเคมานี้ได้ ได้ครับสองอีกเส้นหนึ่งเนี่ยมันอยู่ข้างล่างมันต่ำ ลองเสียบเลยเหลือหนึ่งแล้วปึ๊บ อีกตู้หนึ่งก็ปล่อยไว้ก่อน สมมติอยู่นี่นะก็อ่ะประมาณนี้ครับ อีกตู้หนึ่งเหลือประมาณนี้ชึบ ได้แล้วครับครบแล้วลองเสียบเลยลุยกันเลย มา หัวออกซิเจนผมก็ไม่พอเนี่ยไม่รู้ซื้อมาพอเปล่าอีกสิบตู้เนี่ย ปึ๊บอันนี้อยู่นี่เดี๋ยวผมหาอะไรมาแปะก่อนเฮ้ยเอาอันนี้ลองทับก่อนนะครับไม่เป็นไรลอง test ดูก่อน อันนี้อยู่ไกลไปนี่ อันนี้ ลงล่างมานี่ อันนี้ข้างบนไปนี่ โอเค perfect ต่อไปเดี๋ยวผมจะไปเอาหัวออกซิเจนมาก่อนทั้งหมดสิบหัวแล้วเดี๋ยวมาลอง test ความแรงดูครับ อ่าโอเคได้มาครับผมทั้งหมดสิบหัวครับก็จะมีแบบเดี๋ยวอันนี้นะแบบใช้ดีกับแบบว่าอันนี้มีสองแบบหลายๆสีปนกันสิบอันครับเดี๋ยวผมขอไปเสียบปลั๊กก่อนเฮ้ยเราไม่ต้องเสียบปลั๊กก่อนเรามาเสียบหัวก่อนเดี๋ยวเอามา เออเสียบหัวก่อน ก็ตู้พวกตู้พวกนี้ผมจะใช้เป็นหัวแบบนี้นะ อ่าเราจะพวกนี้ ไล่เลยครับมันจะแรงพอเปล่าวะผมก็สงสัยอยู่ แต่ก็น่าจะโอเคแหละมั้งแม่งยี่ห้อเบนซ์เลยตาเบนซ์เลยอะ น่าจะโอเคอะอึ๊บ โอเค แล้วก็สามตู้นี้นี่ผมจะใช้เป็นแบบหัวแบบนี้นะ ถึงแบบว่าไม่สวยมากแต่แบบว่าใช้งานได้จริงครับเราใช้งานได้เน้นใช้งานได้จริงของฟรีด้วย ไม่ต้องเสียตังค์เลยเพราะว่าไอ้พวกปั๊มลมอ่ะตัวหนึ่งแม่งแพงนะเว้ยของดีๆอ่ะหลายพันเป็นหมื่นก็มี โอเคสามหัวเรียบร้อยต่อไปดูอะไรดีอันนี้สายยาวไปด้วยซ้ำผมคิดว่า เพราะมันแบบไปถึงพื้นเลยมันจะทำทำให้แบบใช้พลังเยอะ สองสุดท้ายครับ สามครับ ครบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อีกตู้หนึ่งตู้นั้นมันไม่มีหัวลงเดี๋ยวไว้ก่อนเพราะหัวมีแล้วอนุญาตเสียบปลั๊กก่อนลองเทสกันมา วินาทีแห่งประวัติศาสตร์ ไฟดูดขึ้นมานี่ฮะเนี่ยเสียบขึ้นไปอ่ะ โอเคอันนี้ปรับปรับแบบแรงสุดเลยครับเฮ้ยมันไม่ได้ว่ะมันผิดพลาดอยู่เว้ยเพราะว่าผมไม่มีหัวปรับความแรงคราวเนี้ยความแรงบางอันมันออกแรงบางอันไม่ออกเว้ยอันนี้แรงมากเห็นนะในกล้องอ่ะอันนี้แม่งโคตรแรงเลย อันนี้ไม่ออกฝั่งนู้นเป็นไงไปดู เห็นไหมครับอันนี้แม่งแรงเลยนะครับเพื่อเลยอันนี้เบาอันนี้ก็โอเคเพราะว่าอันนี้มันอยู่ลึก นี่ อันนี้แรงมากโอ้โหน้ำสั่นแบบปุกปัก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 เป็นไงอันนี้ออกครับตู้บนอันนี้ออกนะเห็นนะ นี่ ออกอันนี้ไม่ออกลึกไปอันนี้ก็ไม่ออกลึกไปอันนี้มันต้องประมาณนี้ครับถึงออกเห็นปะ นี่เพราะว่ามันมันไม่มีตัวหัวปรับอะบางมันออกแรงมามาเบาๆอะ นี่อันนี้ก็ออกอยู่ครับต้องประมาณนี้ ออกอันนี้ไม่ออกเพราะว่ามันมันเอ๋องั้นเดี๋ยวผมแขวนไว้ในตัวนี้ก่อนโอเคครับถ้าเกิดต่ำๆออกอยู่ <laughs> หนวกหูจัดเลยว่ะ คือแม่งแรงเกินไปเว้ยจริงๆผมว่ามันปรับเบาได้ครับแล้วก็หาตัวที่แบบหมุนมาที่แบบปรับความแรงอ่ะเพราะว่าบางอันแม่งแรงบางอันมันเบาไงผมว่าโอเคเดี๋ยวผมไปปิดก่อนจะได้คุยรู้เรื่อง เฮ้ยทุกคนครับพอดีว่าเมื่อกี้ผมออกไปหาเจอเว้ยไอตัวหัวเปิดปิดเนี่ยเจอมาสามตัวแล้วผมก็เปลี่ยนใส่ไปตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับนี่ นี่คือผมอัดคลิปเสร็จแล้วนะเมื่อกี้คือผมปิดคลิปเรียบร้อยแล้วแต่ผมไปหาเจอเลยมาต่อให้ทุกคนดูนี่ครับ ผมมาเปลี่ยนแค่เดียวเลยเว้ยแล้วนี่เปิดเบาสุดเห็นป่ะไม่ได้ยินเสียงเลยเปิดแบบเบาทั้งสองหัวนะติดหมดครับติดติดติดอันนี้ก็ติดนะแต่ว่ามองไม่ค่อยเห็น นี่ฝั่งนี้ก็ติดหมดเลยครับทั้งสามตู้แหลมเลย นี่ ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวผมพาทุกคนดูกันหน่อยครับอ่านี่ครับคือผมเปิดเบาสุดแล้วนะนี่ถ้าเกิดเปิดแรงสุดนี่ นี่ครับเสียงเป็นอย่างนี้เลย นี่ผมเปิดเบาสุดครับอันนี้อันแรกออกดีนะครับแรงมากอันนี้ก็เห็นไหมครับ แรงเหมือนกันครับอันนี้ อันนี้ก็แรงครับทั้งหมดสามหัวแล้วนะต่อมาอันนี้ครับสี่ นี่ครับ แรงนะนี่ครับดูด้านบน อันนี้ห้าแรงอันนี้หกแรงครับแอบแอบหน่อยอันนี้ โอเคหก ต่อมาเจ็ดครับ เจ็ดอันนี้แปด อันนี้เก้าครับผมทั้งหมดเก้าหัวคือแรงจัดเลยครับไม่ต้องห่วงเลยดีมากโอเคครับผมคลิปนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกคลิปครับผมคือตอนแรกอะผมปิดคลิปไปแล้วนะครับที่ผมอัดไปเนี่ยคือผมมาหาหัวไม่เจอเว้ยแล้วเพิ่งหาเจอใหม่นี่ผมก็เลยมาอัดใหม่ทุกคนดูเลยก็คือนั่นแหละประสบความสำเร็จจริงๆผมคิดว่าน่าจะใช้ได้ประมาณสักยี่สิบตู้ผมว่าน่าจะไหวครับผมเพราะถ้าเกิดเปิดสุดเลยผมว่าเหลือๆแล้วถ้าเกิดเรามีไอ้แบบหัวที่ปรับอะในทุกทุกจุดอะทุกคนผมคิดว่าโอ้โหสบายเลยครับเหลือๆเลยของฟรีของดีแจ่ม ชื่นใจเฮ้อหายเหนื่อยเลยอย่างนี้พอใช้ได้ทุกตู้ก็สบายใจครับผมก็ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามคลิปนี้กดติดตามผมให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์กันเยอะๆกันหน่อยครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ